เอ้ย อะไร <laughs> เพิ่งเคยเห็นกล้องมุมนี้ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เควินเดอะบูนนะครับ <laughs> นึกแล้วก็ลั่นชิบหายนะครับ part ที่แล้วลุงมูนของเราปั่นฟรีคิกใส่อาร์เซนอลอย่างสวยเลยนะครับจนในคอมเมนต์เนี่ยโหมีคนมาให้สมญานามใหม่เพียบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรเบโตคาบูนโรนัลคูบูนก็มาและที่สำคัญเกมนั้นน่ะเป็นเกมที่แบบไม่ใช่แค่ว่าเรายิงประตูได้นะเราเกือบที่จะยิงประตูตีเสมอให้ทีมได้ด้วยแต่ว่าเราเป็นประตูนะอย่าลืมเรื่องนี้นะ <laughs> ชาวเน็ตในชีวิตจริงเนี่ยโอ้โหอวยฟรีคิกลุงบูนมากเลยนะมาดูคอมเมนต์ชาวเน็ตในเกมซะหน่อยสิเขาบอกว่านัดล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลดีกว่าเราจริงๆครับช่างน่าเสียดายมากที่แพ้คาบ้านไปเมื่อนัดที่แล้วนะครับแต่ถ้าเจอกันรอบหน้ามึงโดนกูแน่กูดูมึงอยู่นะลุงบูนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยแต่จะว่าไปการเซฟอุตลุดในเกมกับอาร์เซนอลนัดที่ผ่านมาเนี่ยบวกกับฟรีคิกลูกนั้นเนี่ยโอ้โหใครจะไปคิดครับว่าประตูนั้นจะทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งนอกลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอให้ลุงบูนมาแบบเยอะมากนะครับผมเยอะกว่าที่เรารับกับแมนยูปัจจุบันอีกซึ่งทีมนั้นก็คือยูเวนตุสครับ คือตอนนี้เราได้ค่าเหนื่อยกับแมนยูอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งเราก็ขอเพิ่มไปอีกเป็นแสนแหละ แต่ว่าก็ต้องรอนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่าทางยูเวนตุสเนี่ยเขายื่นมาให้เราเลยนะครับ 127,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็คือย้ายปุ๊บรับปั๊บนะครับผม โอ้โห ร่ำรวยเงินทอง และเกือบ130,000นี่คือเป็นเงินสตาร์ทด้วยนะครับทุกคน ก้อนแรกเขาให้เราขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าข้อกำหนดทุกอย่างเนี่ยเราผ่านหมดเลยนะครับ ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน เพราะว่าปัจจุบันล่าสุดตอนนี้เรากำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันอย่างดูเด็ดเผ็ดมันนะครับผม ถึงแม้ว่าซิตี้จะนำห่างไปโอ้โหห่างอยู่นะ แต่แบบโอซิตี้ในชีวิตจริงนี่ก็แอบสงสารเป๊ปเหมือนกันนะข่วนหัวตัวเองแดงไปหมด นี่คือในส่วนของเกมลีกนะครับผมทีนี้วันนี้เนี่ยเรามีเกมหนักอยู่ก็คือ FA ครับรอบ 6 ครับ เราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลแล้วทีมมีให้เจอเยอะแยะกูเจอลิเวอร์พูลนะครับผม <laughs> สวยชิบหาย แต่ก่อนเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวผมข้ามเกมกับเบซิกตัสนะครับผมแล้วก็ไปเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ก่อนเลย ผลออกมาก็ชนะ 4-2 นะครับผมถ้ากูไม่ได้เล่นเองอะอะไรๆก็ดี <laughs> แต่ว่าก่อนจะไปลุยกันเนี่ยผมเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเวลาให้วิ่งออกไปเนี่ยลองกด X หรือไม่ก็สามเหลี่ยมอะไรสักอย่างนะมันจะทำให้เรายืนตำแหน่งในการป้องกันประตูดีขึ้น จริงหรือเปล่าไหนมาลองดูซิหลอกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ไหน เฮ้ย เหมือนจะ เฮ้ยเหมือนจะใช่ว่ะ เอ้ยแสดงว่าวิ่งออกไปเนี่ยเราสามารถที่จะเดี๋ยวนะผมขอลองอีกทีนึงเพื่อให้แน่ใจว่าปุ่มไหนนะครับผม อ๋อวิ่งออกไปแล้วกดสามเหลี่ยมเว้ย มันจะช่วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปิดมุมได้ดีขึ้นนะครับผมไอ้กูก็ออกไปปิดแบบใช้อนาล็อกเลื่อนตั้งนานก่อนไปลุยเกมแรกกันใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอให้ช่องน้าสันติอันเป็นที่รักของพวกคุณทุกคนเนี่ยมียอดผู้ติดตามถึง 300,000 ซับก่อนสิ้นปีนี้นะครับผมสาธุไปเดี๋ยวกูกดด้วยแล้วคือเอาตัวเลขยอดซับมากดดันคนดูด้วยนะข้างบนอ่ะ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมาเกมแรกของเราวันนี้เริ่มกันที่ King Power Stadium ครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมข้างสนามของทั้งสองทีมตอนนี้เนี่ยผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมไม่มีใครอยู่แล้วนะครับในชีวิตจริงทั้งเทนฮากแล้วก็สตีฟคูเปอร์นี่โดนปลดหมดแล้วนะครับโอ้โหเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงแรดฟอร์ดโอ้ยเคลียร์มาได้ครับเลสเตอร์บอลมาตกที่ เลสเตอร์ครับแล้วจะเข้ามาจังหวะนี้ยังไงทางซ้ายทางขวาว่างเลยมาซูวีไปไหนเนี่ยมาแล้วมาวิดี้โอ้ยมาใครก็ได้ช่วยหลุดเดี่ยวมาทีกูร้อนวิชามากเลยตอนเนี้ยมาดิมา โอ้ยมาดิวะ <laughs> ต่อไปนี้ไม่มีละเสียประตูไม่มีละอูกาเต้ ยกมือขอบอลครับมาสวีโหนี่ขยับมาเป็น invert เลยนะครับเอาโหเราให้ลูนี่ติดเวสเตอร์การ์ดง่ายๆเลยครับผมเสียบอลง่ายไปแมนยูเข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกแล้วนะครับทางเลสเตอร์ก็ยังคงกระหน่ำอย่างหนักเลยครับผมเขาเล่นดีกว่าเราเยอะเลยนะแต่โชคดีที่เรามีประตูที่ดีนี่ไงเป็นไงล่ะ super save ไปแล้วมาได้ โอ้โหไปโดนซ้ำจังหวะ2ครับ 1-0 เลยครับผมลูกนี้คือเพื่อนร่วมทีมเราก็เปิดช่องให้มันยิงง่ายเกินนี่ออกมาปิดมุมผมว่าดีแล้วนะแต่ว่าบอลมันกระดอนไม่เป็นใจครับกระเด้งไปเข้าหัวเอดูอาร์ซะอย่างนั้นนะครับผมกระเทือนจะวิ่งกลับไปเซฟก็ไม่ทันละครับโอ้โหแอนโทนี หลังๆมาผมไม่เห็นแอนโทนีมันทำอะไรเลยนะนอกจากเดินแล้วก็ส่งบอลมันไม่วิ่งแล้วก็มันไม่ยิงเลยนะหลังๆมาเนี่ย มียิงบ้างนานๆทีแต่ส่วนใหญ่ส่งนะครับอ้าวฮอยลุนจังหวะนี้เข้าขวาแล้วยิงเลยโอ้โหมาเลยครับ1-1จากลาสมุนฮอยลุนครับผมมาจนได้ทำไมเร็วแบบนี้โอเคเลสเตอร์ต้องตั้งบอลเขี่ยเล่นใหม่ครับโอ้ยมาดิความมั่นใจมาแล้วโมเมนตัมเอ้ยช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราต้องยิงประตูที่2ให้เร็วนะครับผมคาเซมิโร่ ออกซ้ายไป แรดฟอร์ดเคาะคืนสวยบูโน่เดินเดินเดินอยู่ข้างในกรอบมีแล้วฮอยลุน มาช่วงนาทีบาปนี่แหละคอนเนอร์จังหวะนี้ผมไม่มงแล้วกันผมรอยิงผมจะรอยิงอยู่แถวนี้แหละเพราะแม่งมันเปิดไม่ค่อยแม่นกันเท่าไหร่มงมาสวยบาบูนยิง โอ้โห กดหนาไปหน่อยลูกนี้น่าเสียดาย โบนาโนเต้โดนแรดฟอร์ดเดิน press <laughs> มึงก็ช่วยวิ่งหน่อยแม่แล้วหลุดมาแล้วเนี่ยโอ้ยยังไง โอ้ยอย่านะ บังไว้บังไว้โอ้โหผู้เล่นแมนยูยังนอนอยู่นะครับผมแล้วเลสเตอร์ไม่เตะบอลทิ้งให้ด้วยแล้วยังโยนเข้ามาแล้วยังยิงแล้วสวนมาเลยโอ้โห ต้องมาดูอาการแล้วครับผมเป็นไงนี่ฮือใครวะคาเซมิโร่อ่ะไม่ใช่ดาโลเหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไป <laughs> จะได้เลิก เสริมแบ็กซ้ายตัวใหม่นะครับผมจริงๆดาโลเขาก็ต้องเล่นแบ็กขวาแหละเอามาเล่นซ้ายนี่ก็มันจะไหวได้ยังไงล่ะขนาดขวาตำแหน่งถนัดยังเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่งเลนี่โยโรลงมาเอ้ย very good อูกาเต้ บูโน่เล่นกัน2คนอูกาเต้ทางขวามีเติมไหลสวยเลยไอ้โทนี่เอ้ยไอเดียดีโอ้ยแล้วไม่ให้ขวาต่อเสียดายแต่วันนี้ฮอยลุนยังไงครับลาสมุดเลือกที่จะมุ่งไปเองลาสมุดฮอยลุนเข้าซ้ายแล้วยิงซ้ำซ้ำ โอ้โหยังว่ะประตูที่2ยังไม่มาครับเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลานะครับผมแมนยูยังคงพยายามตามหาประตูขึ้นนำโอ้แต่ยังไม่ได้ครับเดสกาดให้มาริคาโดเปเรล่า เริ่ม press กันสูงแล้วนะครับผมแต่ press กันอยู่ 2-3 คนมึงคงได้บอลหรอกเนี่ยมาวิดี้ครับให้มากับเบโซเติมขึ้นมาแล้วข้างหน้ามีหาช่องอยู่ตัวหนึ่งครับระวังไว้ เอดูอาร์ดตรงกลางโอ้ เหี้ยละ โอ้ยโอ้ยล้ำหน้าไปก่อน <laughs> ถ้าไม่ล้ำนี่คือกูโดนแล้วนะล็อกซะเสียหมาเลยโอ้เลสเตอร์มีการเปลี่ยนตัวครับเจมี่วาร์ดี้ก็ลงมากะจะมากระซวกกูแหละแต่ว่าวาร์ดี้หลังจบฤดูกาลนี้เขาจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับผมก็ยิงกูสักลูกไหมอยากโดนวาร์ดี้ยิงก่อนแขวนสตั๊ดว่ะยิงให้ได้แล้วกัน <laughs> ริคาโดเปเรล่าล็อกมาเข้าในจังหวะนี้ยังไงครับเจมี่วาร์ดี้ไหลออกที่ฟาตาบูโอ้โอ้ระวังวาร์ดี้เด้อมันหาช่องดีเด้อริคาโดเปเรล่ามาแล้วยังไง ฟาวไว้ฟาวไว้เผื่อแม่งยิงไกลฟาวไว้โอเคติดบล็อกครับบอลยังไม่ไปไหนอยู่ที่เปเรล่า โอเคคาเซมิโร่ไปเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วนะครับผู้ตัดสินจะต่อให้กี่นาทีปล่อยได้เปรียบไปก่อนจังหวะนี้แล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินยกป้ายมา2นาทีครับเอากาโช super sub กานาโชให้มาฮอยลุนไหลบูโน่ยิง โอ้โหไม่ได้ครับ แม่งเอ้ยเราเซิร์กเซ่อ่ะจบเกมแล้วเฮ้ยเซิร์กเซ่มาจบเกมแล้วจบเกมที่ King Power Stadium ครับบูโน่ก็มาติวทุยมีอย่ามาติวกูเลยดาโลเฮ้ยสรุปแล้วดิโก้ดาโลเจ็บ4เดือนครับ โอ้ยอย่าดีใจเดี๋ยวเขาหาว่าไร้มนุษยธรรมแล้วไอ้บาเบียอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยลูกชายลุงบูนแม่งได้คาราบาวครับไปแล้วอ่ะเฮ้ยงั้นเราก็ต้องได้เอฟเอคัพดิจะไปน้อยหน้าลูกชายได้ไงแต่เอาจริงนะผมว่าพรีเมียร์ลีกตอนเนี้ยเราค่อนข้างหมดโอกาสลุ้นแชมป์แล้วแหละผมว่าการห่างกับซิตี้10แต้มเนี่ยมันโอ้โหยากนะกับฟอร์มทีมเราตอนเนี้ยถ้าใช้โฟกัสคือเราพยายามรักษาตำแหน่งพื้นที่ UCL ไว้และเราไปเอา FA คัพให้ได้นะครับเป้าหมายของฤดูกาลนี้คือผมต้องมีถ้วยติดมือสักถ้วยหนึ่งอะก่อนไปเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเรามีเวลาเตรียมตัว12วันนะครับผมโอ้โหลุงบูนนี่เก็บไป5 clean sheet นะในศึกพรีเมียร์ลีกแต่ว่าก็อยู่อันดับ5นะครับโอนาน่าอยู่อันดับ3อยากรู้เหมือนกันนะว่าในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยประตูตัวไหนที่มันเหนียวๆนะอยากรู้ว่าระดับยุโรปนี่ใครเจ๋งนะครับปาติซิโอเบนิเตสเอเดซอนอดิซอนนะครับแหมถ้ากูได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกมึงไม่ได้เกิดหรอกเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเจอกันเดี๋ยวกูพาทีมขึ้นไปเล่นลิเวอร์พูลตอนนี้หลักๆอีตัวที่มันยิงเดือดๆเนี่ยก็จะมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับผม12ประตูลูดิอาร์12ประตูซาร่า12ประตูนูเยส15ประตูนะครับเป็นที่น่าเสียดายที่เกมนัดถัดไปพวกเขาจะยิงไม่ได้นะครับเพราะว่ามีกูยืนเฝ้าเสายังไงล่ะมาครับศึกแดงเดือดที่ทุกคนรอคอยวันนี้เราเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผมฮอยลุนโอ้ยมีขาหลังโอ้โหกุนาเต้ยังไงบานาน่าครับบ๊อบบานาน่าให้แม็กลิสเตอร์วันนี้ผมบอกเลยนะยังไงก็เซฟอุตลุดได้เห็นจังหวะเซฟเยอะแน่ๆนะครับวันนี้ดาวินนูเยสดาวินนูเยสยังไงจะเอาเลยเหรอใจเย็นพี่ดาวินตัดเข้าในซาร่าซาโอ้ ง่ายจัง โคตรแหมมกดวันนี้ก็คือ โดนได้แต่ห้ามแพ้เว้ย เอาหน่อยเกมบุกขอมันๆให้สมกับแฟนบอลที่อุตส่าห์ตีตั๋วเข้ามาดูจังหวะนี้ตรงกลางของแมนยูเก็บได้ครับแรดฟอร์ดเอ้าเฮ้ยฟรีคิกเหรอใครได้โอ้ลิเวอร์พูลได้ครับ ดาวินนูเยสลากมาติดบล็อกมาติเนสครับคาเซมิโร่ เกมตัดสินแพ้ชนะนัดเดียวมันเอาให้มันได้เสียกว่านี้หน่อยฮอยลุนโอ้ยบางทีฮอยลุนหลังๆมานี่ก็เลอะเทอะเหมือนกันนะเอาจริง ซาร่าครับ ดาวิดดูเยสเล่นกับซาร่า2คนซาร่าเจอมาเลเซียแทบไม่ต้องคิดเลยครับผ่านมาได้อย่างง่ายสบายดีเหลือเกินแล้ว โอ้โหมาติเนสโอ้ยกราบ3ที <laughs> โอ้ยรอดไปครับขอเดินครั้งหน้าของทางแมนยูครับ โยนมาครับบูโน่บอลเอ้ยบอลอยู่ไหนโอ้โหชิบหายแล้ว เก็บเล่นก่อนเก็บเล่นเดี๋ยวเตรียมยืนเหลี่ยมซ้ายไปก่อนอย่าเสียบอลนะมึง กูลงไม่ทันนะ ออกขวาไปออกขวาไป นั่นแหละ โยนมา ยิง โอ้โหปัดได้ครับแล้วบอลไม่ออกด้วยเอายังไงเก็บได้ไหมเก็บได้สวยไม่รู้ละกูยิงทิ้งไปก่อน <laughs> อย่าให้มันสวนเร็วได้ อะไร <laughs> เพิ่งเคยเห็นกล้องมุมนี้ <laughs> ถ้ากล้องมันไม่จับนี่ไม่รู้เลยนะว่าเบื้องหลัง cutscene น่ะลุงบูนแม่งวิ่งลงอยู่ตลอดเวลานะครับผมอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะสบอสไลน์ให้ลุยดิอาสทด1 นาทีนะครับครึ่งแรก ยังไงลุยดิอาสออกไปรอเลยดีกว่าเอ้ยแม่งมาไงวะนะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มึงซื้อกรรมการปะเนี่ยเทนฮาก <laughs> โอ้กำลังจะง้างยิงแล้วนะเป่าหมดเวลาเฉยจังหวะเมื่อสักครู่นี้ถ้าไม่ได้ผู้ตัดสินช่วยไว้เพื่อนๆคิดว่าไงครับคิดว่าโดนหรือไม่โดนบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ <laughs> ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าเหลือเริ่มครึ่งหลังมาแมนยูก็ยกระดับเกมรุกของตัวเองได้ดีขึ้นแหละครับ ฮอยลุนฮอยโอ้โหมึงคิดยังไงจะกระชากฟานไดไปดื้อๆแบบนั้นวะนะเทนนิสเนโรครับฮอยลุนก็ต้องตามมาสะสางงานที่ทำเสียไว้ตรงกลางบ๊อบบานาน่ายกไปทางขวาที่ ซิมิการ์ครับเล่นกับลุยดิอาร์ตโซบอสไลโซบอสยังดึงจังหวะให้ไปที่ซิมิการ์ครับกอกตาซิมิการ์บานาน่าเติมมาถูกที่ถูกเวลานี้เหลือเกินบ๊อบบานาน่าไหลไขว้ไปจังหวะนี้โซบอสปล่อยสวยเลยดาวินนูนเยสดาวินมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวปัดไม่ได้ได้ไงวะทุกคนยืนตำแหน่งก็ดีพุ่งก็ทันแต่บอลเข้าประตูครับเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะมึงเล่นกันแบบเหมือนมึงไม่อยากได้แชมป์กันอะเหมือนอยากให้กูต่อซีซั่น2อะ โอ้จะได้ไหมเนี่ยบอลงดอเล่นกันแบบนี้เอายังไง นี่ยังไงนี่ยิงเฮ้ยมา ได้อยู่ลูกเมื่อกี้ถือว่าเจ้าไปกลับมาตามหนึ่งลูกเหมือนเดิมก็แมนยูแรดฟอร์ด มาคัดแรดฟอร์ดให้โตเต้ครับ โอ้ตรงกลางไม่มีใครมาเชื่อมเลยเอาหน่อย อาราโชให้ฮอยลุนพลิก ยิงเฮ้ยโอ้โห2-2จากลาสมุนฮอยลุนครับแล้วอุ้ยมีลุ้นแฮตทริกเลยครับผมสุดยอดอยู่ๆโมเมนตัมก็มาครับ <laughs> งงเลย โอ้เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะครับผมอย่าอ้าวหายแล้วจานเป่า มันหมดเวลาแล้วจานเฮ้ย จาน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 โอ้โห super save แล้วลูกบุญเฮ้ยจานมันหมดเวลาแล้วอะโอ้แล้วยังให้คอนเนอร์ต่อด้วยครับมึงไม่ให้คอนเน่ด้วยล่ะจะได้อิ่มเอาลุ้นกันต่อครับช่วงทดเวลานี้ทดเกินมาแล้วนะครับผมมงโอเคโอ้ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละมือมาต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษครับแรดฟอร์ดออกส่งทั้งนั้นอุ้ยแม็กควายก็มาแล้วใครวะน่ะใครลงมาบ้างไม่รู้อ๋อเป็นดาวรุ่งเหรอส่งเวสลี่ลงมาเหรอเฮ้ย เอาเรื่องจากว่าเทนฮากบ้าปะเนี่ย <laughs> แล้วมันยิงจุดโทษเป็นหรือเปล่าคิดเรื่องนี้หรือยังเอา จังหวะนี้ยังไงครับดิโก้โชต้าเลาะมา ให้เอานี่โชต้าแล้วเมื่อกี้ใครวะน่ะกัปโปไหลมาซาร่าโอ้มาดิเอาไปเทซาร่าดีอาร์ตแม็กลิสเตอร์ครับให้เทน กูข้ามเวลาไปโดนจุดโทษเลยได้ไหมแม่ง เหนื่อยชิบหายเลยเกมนี้ยังไง ม้วนหาแม็กลิสเตอร์โชต้าให้มาดีอาร์ต กาโป โอ้ เรียบร้อย โอ้หลุยส์ดีอาร์ต ให้มาที่โกเมส มองในแง่ดีคือเรายังพอมีเวลาที่จะตีเสมอนะทุกคน โอเค ไปเอาหน่อยเว้ยเดลิกสาดขึ้นไปครับบอลมาตกโอ้ยบานาน่ามันเตี้ยตายถ้ามงไม่ชนะมันก็ไม่ต้องทำอะไรแดกเลยครับโอ้ยแล้วจังหวะนี้ให้ไม่ดีบอลมาอยู่ที่โชต้าโชต้าไหลมาด้านข้างกูไม่ออกไปตัดแล้วกูรอเลยกูรอเซฟกูรอเซฟ คือผมไม่เข้าใจเลยนะเว้ยแบบทำไมวะ ทำไมมันปัดไม่ได้วะ ทำไมมันปัดไม่ได้วะทุกคนนี่ว่าไม่ได้ นี่ว่าแบบ นี่ว่าปัดได้นะ ดูดิทำไมความรู้สึกมันช้าเอ้าแล้วมันชักกระตุกอะไรเฮ้ยลุงบุญโอเคไหมเนี่ยไม่สบายหรือเปล่า อย่าถอยจนกว่าจะได้ยินเสียงนกหวีดจากกรรมการ ไปถ้าได้ลูกแรกเร็วก็ไม่แน่เหมือนกันเดลิก เมาส์ครับเมสันเมาส์ให้เซอร์เซ่ ยังไงเซอร์เซ่เบอร์ 9.5 ออกบอลโอ้ย ยังไงฟรีคิกโอ้แล้วก็จบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับก็ตกรอบไปสำหรับ FA ครับนะครับผมโอ้โห พรีเมียร์ลีกก็แทบจะหมดลุ้น FA ครับก็หมดลุ้นแล้วนะครับผมถามจริงลุงบูนจะได้บอลลงดอร์ได้ยังไงวะยากนะคือผมว่าโดยศักยภาพผมว่าลุงบูนสามารถคว้าบอลลงดอร์ได้นะเว้ยแต่ไม่ใช่กับทีมเนี่ยเฮ้ยอะไรวะนะโอ้โหตกรอบแค่นี้คือกูหลุดไปเป็นสำรองเลยนะทุกคนอะไรวะใช่ความผิดกูไหมเนี่ยแล้วใครมาโพสอะไรถึงกูอีกลุงบูนมีวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยเถอะในเกมหน้าคือแบบจะให้กูทำอะไรได้มากกว่านี้วะ <laughs> เรื่องออกปะลุงบูนไม่โพสอะไรส่วนทางโซเชียลหน่อยเหรอเอ้ยนี่ไงเป็นผลงานที่น่าผิดหวังนะครับในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลแต่ว่าก็นะกูก็ไม่สามารถแบกทีมได้ทุกเกมหรอกไอเวน <laughs> ไอเวที่เติมเองนะครับมันโคตรจริงเลยนะเว้ยคือแบบเราทำเต็มที่แล้วอะเราจะแบกอะไรได้ขนาดนั้นวะประตูก็ขึ้นไปช่วยทำจังหวะที่ต้องเซฟก็ช่วยเซฟแบบเต็มที่แล้วเพราะหลังแม่งรั่วจัดคนคนเดียวจะทำให้คนทั้งโลกได้ดั่งใจไปทุกอย่างเป็นไปไม่ได้หรอกครับขนาดออฟตัสอาเนียรุ่นล่าสุดเนี่ยคนอยากได้กันชิบหายยังไม่ได้กันเลยนะครับผมยอด pre-order นี่ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับโอ้โหกูละสงสารแอดมินออฟตัสชิบหายแต่ก็ไม่เป็นไรใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าเอ้ยอยากจะได้ edition นี้ก็อย่าลืมว่าออฟตัสยังมีรุ่นอื่นอีกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นแฟนทอมรุ่นสปิตไฟที่ผมใส่อยู่เป็นประจำนะครับวัสดุที่ใช้ประกอบแว่นเนี่ยก็แข็งแรงทนทานมากๆนะครับผมถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะผมว่ารุ่นที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันดูแข็งแรงกว่า edition ของอาเนียนะครับคือมันแข็งแรงทั้งคู่แหละแต่ว่าอันเนี้ยผมยังกล้าปาไงยังกล้าปาเล่นแต่ของอาเนียนี่ไม่กล้าปานะครับด้วยความที่มัน limited edition นะเนาะก็ต้องดูแลดีๆนิดนึงเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็อย่าลืมทักเพจออฟตัสไปนะครับและอย่าลืมใช้โค้ดZEANFIFAด้วยนะคุณจะได้รับส่วนลดอีก100 บาทเกมสุดท้ายของวันนี้ครับผมจะบอกว่าก่อนที่จะเริ่มเกมนี้กับฟอเรสเนี่ยบอร์ดบริหารทักเรามาไว้ทุกคนเขาแบบไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มการเล่นของลุงบูนล่าสุดก็เลย ว่าจะพิจารณาเรื่องของค่าเหนื่อยที่จะให้ในสัญญาฉบับใหม่ว่าจะให้ดีไหมอะไรเงี้ยโอ้โหกูเลยอยากจะบอกว่ากูไม่ง้อมึงหรอกนะมีทีมอื่นยื่นข้อเสนอมาตั้งเยอะแยะไอเวนบรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมาแล้วทุกคนจากที่ตอนแรกฟอร์มกำลังดีตอนนี้รู้สึกเหมือนช่วงต้นฤดูกาลยังไงไม่รู้โอ้เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่เข้าก็เป็นโทนี่ตอนนี้ได้ skill point มา3แต้มนะครับผมเอาไปบวกค่าวิ่งแล้วจะได้ยิงขวาคมๆโอ้โหแต่ลูกนี้ขวาของฮอยลุนไม่คมพอครับจังหวะนี้ บอลมาตกที่ อีแลงกาเอ้ยกาลาโชเอ้ยปั๊มปั๊มปั๊มสวยฮอยลุนแปะเอ้า ไม่ ไอ้ลูกหน้าส่งไม่ส่งฮอยลุนคืนมาบูโน่ บูโอ้โหไอ้พวกนี้ต้องให้ด่าเว้ยเราชมมันมามากแล้วเราต้องกลับมาด่ามันเหมือนเดิมนะครับแอนโทนียังไง โยนเข้าไปใครก็ได้หมงตั้งให้กูทีหมงตั้งให้กูทีนั่นแหละครับ ยังยิงไม่ได้ยิงโอ้โหถ้าโอ้โหล็อกห่างตัวโพดลุงโอ้ชิบหายแล้ว ลงทันไหมวะเนี่ยอย่าไปมองอย่าไปมองอย่าไปมองตั้งใจวิ่งไปลุงบุญตั้งใจวิ่งไปโอเค วนกลับได้อยู่อย่าตีรถเที่ยวเปล่าแอนโทนี่ยังไงแอนโทนี่ยังไงยังไง โยนมา เฮ้ยโอ้โหเอา แล้วกูเลี้ยงไปหามันทำไมวะเนี่ยมันนอนอยู่เฉยๆ สวย คิดไว้ ให้ไปที่โคลาไอน่าครับโอเคติดบล็อกแต่บอลยังมาตกที่ฟอเรสคิดไว้ให้มาไอน่าตรงกลางหวดไหมดานิโลโอเคสวยครับติดคาเซมิโร่ข้างหน้าฮอยลุนจะทำยังไงครับทางซ้ายมีเติมมาแล้วฮอยลุนรอให้ นั่นแหละ กานา มาเลเซีย บูโน่เฮ้ยหอยลุน มาครับลูกแรกโอ้โห โอ้ยกูนึกว่าพวกมึงจะไม่มีปัญญายิงนอตติงแฮมฟอเรสต์กันซะแล้วค่อยยังชั่วครับหอยลุน ยังไง บูโน่ บูสวยกายังไงเฮ้ยหลังตอกส้นนั่นแหละยิงเอาตอกอีกยิง โอ้โหถ้าตอกแล้วเกมมันดีแบบนี้มึงตอกไปเลยนะ 2-0 จากบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ โอ้ตอกจนงงอ่ะคนภาคยังงงนะครับผมตอกแล้วตอกอีก โอ้โห สวยครับจบครึ่งแรกที่ซิตี้กราวครับไปว่าต่อครึ่งหลังเลยบูดครับทางขวามีเติมแต่เลือกทางซ้ายสุดที่ โอลาไอน่าติดบล็อกแล้วคุณศิลป์ว่าไงให้เป็นตั้งเตะของทางฟอเรสครับระยะเนี่ยกล้ายิงหรือเปล่ากูยิงเข้ามาแล้วนะมุมเนี้ยโอ้โหโยนว่ะฮอตนี่ว่ะเอ้า โอ้ย ได้อยู่โอเคครึ่งหลังนี่เจ้าบ้านคือมาแบบ โอ้ยังดุนะครับผมทั้งโอ้ยโอเคติดบล็อกสวย เอาประตู3มาเพื่อความสบายใจ แอนโทนีเดินอีกแล้วมึงเดินแล้วแล้วมันก็จะจ่ายเข้าตัวไหนคอยดูนะอ่ะเห็นปะ <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะนะครับผมอ้าวเฮ้ยมันวิ่งแล้วแอนโทนีวิ่งแล้วจ่าย อ๋อต่ออีกแล้วเฮ้ยมันเป็นโรคอะไรกันมันชอบต่อกันจังเลยวะเนี่ย วูดมี มอร์แกนกิฟไว้อยู่ข้างหลังนะครับแต่ยังไม่ให้ดวล 1-1 กับเดลิกยากหน่อยนมปาวาครับปาวาให้มาที่ฮูกาไม่ได้จังหวะนี้กิฟไว้ข้างในมีบูดบันไลพะยะค่ะ แตก หอยรุ่น โอ้ย แม่งเอ้ยพากไม่ออกอ่ะคิดดูแล้วกันนะ โอ้ยสบายแล้วเรา 3-1 ครับแฟนๆที่เข้ามาดูซีรีส์บ๊อบบาบูนเนี่ยช่วยบอกกันใต้คอมเมนต์หน่อยครับว่าที่เข้ามาดูเนี่ยคาดหวังชัยชนะหรือว่าคาดหวังความสำเร็จไหมหรือว่าคาดหวังแค่ความบันเทิง <laughs> จะได้เป็นการบ้านเป็น feedback ให้คนทำด้วยนะครับผมเพราะจริงๆผมก็แบบ ก็อยากให้มันฮาด้วยแล้วก็อยากให้มันประสบความสำเร็จด้วยไงแต่มันยากเหลือเกินครับกับการเล่นเป็นประตูเนี่ย เอาบูโน่แสดงให้มันดูว่าการจบสกอร์น่ะ แล้วก็จบเกมที่ซิตี้กราวครับเป็น3แต้มที่ต้องบอกว่าคือมันก็ดีแหละได้3แต้มก็ไม่อยากบ่นอะไรมากตอนนี้คือเราเล่นมา30เกมโอ้โหเราเล่นมากกว่าซิตี้เกมนึงด้วยแต่เรายังตามหลังเขาอยู่10แต้มนะครับเกมล่าสุดจบลงด้วยชัยชนะก็จริงแต่ว่าความรู้สึกอยากย้ายทีมเหมือนตอนช่วงต้นซีซั่นแม่งกลับมาอีกแล้วทุกคน